ก็เวลามันน้อยนะคะ ก็เลยต่อเนื่องดีกว่าเนาะ กินยังไม่อิ่มเลย แต่ว่าไลฟ์ต่อนะคะ ไลฟ์ไปเรื่อย
มันเท่
ถ้ากินหมดจานเนี้ย
จะตัวใหญ่ๆมา
มันก็จะทำให้เราถ่ายเทได้ดีนะคะ
เอาน้ำใส่
ผักตามหัวตามห้าวบ้านเฮาเนี่ยเป็นผักที่แบบบ่ได้ฉีดยานะคะ ควรจะกิน แต่ว่าคันไปซื้อนำตลาดตะลี่เพิ่นก็ต้องฉีดยา เฮาก็บ่รู้เนาะว่ามันเป็นผัก ผักมาจากไส แต่ส่วนมากอะ เฮาหาซื้อ หา หา หาเก็บบ่ได้
อ่ำแล้วอ่ำแล้วอ่ำแล้ว
เฮาก็ต้องมากินจั่งซี้ล่ะ กิน เฮาก็ซื้อมา มากิน แต่ว่ามันก็เป็นผู้เฒ่าที่แบบเพิ่นเก็บมาจากฮั้วจากฮาวอีหลีล่ะเบิ่งลักษณะแล้ว
อ่ำ
อืม อืม ผักค่ะ
ไปกินมื้ออื่นเช้า
ผักปังบ้านเฮาผักปัง
ล้างล้างไปเอาน้ำใส่
ผักอันนี้น่ะ
บ่ต้องเอาฝามันไปน่ะนะ
เอ่อ อ่อมใส่หอยก็ได้ค่ะ บักหอยจูบบ้านเฮาเนี่ย
เอาฝาไปมันสิบ่ได้เฮ็ดบ่มีคนใส่
แล้วก็กินกับป่นก็ได้กินกับแจ่วก็ได้ ทุกอย่างกินได้หมดเลยค่ะ มันก็มีประโยชน์นะ ผักปังบ้านเฮาน่ะค่ะ ผัก ผักเนี่ย ตัวเนี้ย เนี่ยจะประมาณนี้ค่ะ ยอดมัน
น้ำใส่
เนี่ย กินกับป่นค่ะ ป่นบ้านเฮานี่ล่ะ กินลุยอย่างงี้เลยค่ะ บ่ต้องกินช้อนกินหยังเลย เอาแต่มือเนี่ยลุยเลย มือเจ้าของ แล้วก็กิน
ตรงนี้มันเขียนบ่ได้ยาย
เนี่ยผักค่ะ อืม เป็นอะไรที่อร่อยมากเลยนะคะ ผู้ใดชื่นฮอดพี่หน่อยนะคะ ก็เข้ามาในยู มา มาใน YouTube นี่แหละค่ะ มาเบิ่ง ก็สิได้สุดแต่ช่วงที่กินข้าวนี่ล่ะ เพราะว่าช่วงอื่นก็บ่ค่อยมีหยังที่ ที่สิมาไลฟ์ให้เบิ่ง มีตั้งแต่ยามกินข้าว ไปกินเนื้อปลาหลายๆค่ะ แล้วก็เน้นเนื้อปลา
ยายเอาหยังให้มันกินเนี่ย
บ่ได้หยัง
อืม
บ่ได้หยังแต่ว่าข่อยว่าสิเอาหยังมันบ่
อืม มันผักค่ะ หลานก็บ่ทันได้อยากปานใดดอก แต่ว่าให้กินก่อนเด้อ อืม อร่อยค่ะ ทุกครั้งที่มาไลฟ์สดก็มาไลฟ์ช่วงที่กินข้าวตลอดเลย มันมีอิหยังที่แบบว่าตื่นเต้น แกก็อยากไลฟ์เนาะ อยากไลฟ์ให้แฟนคลับแฟนเพลงได้เห็นหน้านะคะ ก็กดติดตามด้วยนะคะ ติดตามในช่อง อืม ใน YouTube ของพี่หน่อยด้วย ยังไงก็ฝากไว้กับทุกๆคนที่เป็นแฟนคลับด้วยนะคะ ช่วยติดตามช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ให้พี่หน่อยด้วยนะคะ แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย